สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัย ภูมิใจเสนอ ข้อแนะนำการส่งสินค้าไปกับขบวนรถเร็วที่ 136 ต้นทางอุบลราชธานี ปลายทางกรุงเทพ ออกจากสถานีอุทุมพรพิสัย เวลา 8:28 น.ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ Covid -19 ท่านผู้ใช้บริการที่มีความประสงค์จะส่งสินค้าไปกับขบวนรถเร็วที่ 136 เพื่อส่งไปให้ผู้รับที่สถานีต่างๆนั้น เพื่อความสะดวก และเพื่อป้องกันไม่ให้สินค้าเสียหายจากการส่งสินค้า สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัย จึงขอแนะนำผู้ใช้บริการดังนี้ครับ สำหรับสินค้าที่เป็นของสด เช่น ไก่สด อาหารสดต่างๆ ควรบรรจุกล่องโฟมแช่แข็ง และผนึกเทปกาวให้มิดชิดมั่นคง เพื่อรักษาอุณหภูมิ ป้องกันไม่ให้สิ่งของนั้นอาจเน่าเสียหายได้ และผู้ใช้บริการควรนำสินค้ามาส่งในยามเช้าก่อนขบวนรถออก หรือตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 10 นาที เพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ออกใบส่งของได้ทันส่งไปกับขบวนรถเร็วที่ 136 ในยามเช้า และจากนั้นให้ผู้ใช้บริการโทรศัพท์แจ้ง หรือส่งข้อความโดยวิธีใด ๆ ให้กับผู้รับปลายทางทราบว่าขบวนรถจะไปถึงสถานีรับปลายทางเวลาใด เพื่อผู้รับปลายทางจะได้มารับสินค้าในวันเดียวกันนั่นเอง และในส่วนของสินค้าที่เป็นของแห้ง หรือสินค้าที่ไม่ใช่ของสดเสียหายง่าย หรือสินค้าต่างๆทั่วไป เช่นข้าวสารอาหารแห้ง อุปกรณ์ต่างๆ หากผู้ส่งไม่ประสงค์จะนำสินค้ามาส่งในยามเช้าๆ ก็สามารถนำมาส่งได้ตลอดทั้งวัน ซึ่งทางสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัย จะเก็บรักษาสินค้าของท่านไว้ในห้องเก็บสินค้าสัมภาระเป็นอย่างมั่นคงปลอดภัย และจะนำส่งกับขบวนรถเร็วที่ 136 ในวันรุ่งขึ้น สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัย ยินดีให้บริการครับ